ดูแต่คำครับ เนื้อเปื่อยมากครับ ดู เนื้อเปื่อยมาก อร่อย สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณหนึ่งอยู่ที่ร้านส้มตำ ท่าขันทองนะครับในหมู่บ้านท่าขันทองนะ เป็นร้านดังที่นี่เลยนะครับ เป็นเมนูส้มตำนะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งจะพาไปกินนะครับนะนี่คือบรรยากาศในร้านนะครับ เดี๋ยวดูว่าคุณหนึ่งสั่งอะไรบ้างครับ บริการในร้านนั่งสบายๆ มีมุมง่ายๆนะครับ ทุกคน นี่ครับ เนี่ย welcome นะครับมีสองโซนตรงนู้นนะครับ ได้แล้วนะครับทุกคน ผมสั่งส้มตำทะเลนะครับ ดูครับ เนื้อแน่นๆครับ มีเนื้อปูนะครับนะปู นะส้มตำแล้วก็มีปลาหมึกด้วยนะปลาหมึก ดูกุ้งครับทุกคน กุ้งสดๆเลยนะ เห็นแล้วเปรี้ยวปากมากครับทุกคน สุดยอด และอีกเมนูหนึ่งนะครับเนี่ย นะเขาเรียกว่าต้มแซ่บหมูนะครับ เนี่ยโหดูเนื้อแน่นๆเลยนะหมูอะ โอ้โห น่าทานนะเนี่ยนะฮะ สุดยอดครับ เดี๋ยวลองชิมดูอีกเมนูหนึ่งครับ ดูครับ เมนูนี้ครับ ให้ดู ซี่โครงหมูนะครับ โอ้โห เดี๋ยวลองชิมให้ดูทุกคน มันได้ดูด้วยซี่โครงหมู มันดูน่าทานมากอ่ะ โคตรอร่อยครับคน เดี๋ยวให้ดูเมนูนี้นะครับ มันจะมี ส้มตำมีเหลา มีเยอะแยะมากมายนะ ไก่ย่างก็มีหมดนะครับ เมนูตำปูทะเล นี่คือตำทั้งนั้นเลย แล้วก็ข้างนี้ก็มีครับ ประเภทยำครับ เชฟแซลมอนก็มีนะ เป็นเส้นเนี่ย นี่ที่สำคัญ ไม่มีอาหารด้วยนะครับ ลาบนะต้มแซ่บลาบมีเยอะลูกมีหมดนะครับ ต้องมาลองดูครับ อร่อยมาก ทุกคนนะดูครับ ดูปลาหมึกครับ สดๆดิ้นๆนะฮะ <laughs> ผมดิ้นเองนะ อร่อยมาก ยิ่งผมชอบขนมจีนนะทุกคน ผมจะมาประกอบอย่างเงี้ย นี่ทุกคนดูใกล้ๆเนี่ยแล้วผมก็ใส่อย่างเงี้ย ดูแต่คำครับ เอาน้ำหน่อยครับ สุดๆ เต็มปากเต็มคำครับ อยากให้ดูครับ หมู ดูครับ เต็มๆ ครับ เนื้อเปื่อยมากครับ ดู เนื้อเปื่อยมาก อื้อหือ อร่อยอะ แล้วดูลาบกัน อื้อหือ ดูครับ อื้อหือ โอเค ทุกคน ถ้าใครที่สนใจนะ ผ่านมาบ้านแซวหรือบ้านท่าขันทองหรือมาเชียงแสนนะครับ มาชิมดูครับ อร่อยมากๆ รับรองคุณติดใจเหมือนผมครับ ครั้งแรกนะ มาครั้งแรกก็ติดใจละ อย่าลืมมานี่นะ ร้านส้มตำท่าขันทองนะครับ นี่ครับ อย่าลืมมากันนะครับ ติดต่อครับ